สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในช่องคุย140เดี๋ยวโอเค กลับมาอยู่กันในช่องคุย140นะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดในนรก หรือในนรกนั่นเอง โอเค หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ขุดได้เจอโดมปกรณ์ลำเอ้ยไม่ใช่ โดมหรือขุมสมบัติ ผมก็ได้ทำการขุดแร่มาจนหมดแล้ว นี่แร่จะขุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเยอะ และผมจะต้องกลับบ้านไปเผาแร่ ซึ่งผมหาทางกลับไม่เจอ ใช่ครับได้ไม่ผิดหรอกครับ หาทางกลับเจอแล้ว โอเค อะไรก็ <laughs> ไม่รู้โอเค เดินขึ้นกันไปชิวๆ เดินขึ้นมาผิดที่นะท่านผู้ชม นะจ๊ะ โอเค Netherrack ตอนนี้เราต้องต่อตัวกลับไปให้ถึงบ้านก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ย อุ๊บ อ้าข้าจะไม่มีทางยอมตาย เพชรฟูจงเจริญ และข้าจะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ข้าจะกลับบ้านไงเนี่ย ข้าจะไม่มีวันยอมตายง่ายๆหรอกนะ แต่ที่แน่ๆข้าจะกลับบ้านไง ข้าเกือบเดี้ยง ข้าเกือบไปนอนเฝ้าพระอินทร์แล้วไหมล่ะ เกือบไปนอนเฝ้าพระอินทร์แล้ว โอเคกลับมาแล้ว ขอออกซิเจนสัก2บล็อกนะครับ ขอ obsidian นะคะสัก2บล็อก ไม่รู้จะเอามาไว้ทำอะไรนะท่านผู้ชมแต่ก็เอามาเก็บมันเล่นๆก่อน โอเคก็เผาแร่กันต่อไปยาวๆ เอาจริงๆนะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะไปตามหา Nether Wart แน่นอนถ้าจะไปตามหา Nether Wart อะ ผมก็ต้องไปหา ปราสาท Nether ใช่ปราสาท Nether อีกชื่อนึงเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน Nether อะไรนะไม่รู้นั่นแหละ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันใช่ คือผมต้องไปหานะท่านผู้ชม แต่ถ้าผมจะไปอย่างนี้แล้วผมอาจตายได้ ตรงนั้นผมจะเก็บของ ไป ผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นไปนะท่านผู้ชม ท้อฉันก็ไม่ต้องเอาไปอยู่แล้ว เอาบล็อกนี้ไปต่อตัวด้วย ทำไมท้อถึงไม่ต้องเอาไป เพราะว่าใน Nether มันสว่างอยู่แล้วเนาะ ไม้ไม่ต้องเอาไปแถวนี้เดี๋ยวไม้ไหม้ หมดกันเดี๋ยว ถ่านไม่ต้องเอาไป ของจำเป็นก็จะ มี pickaxe ที่ขุด แล้วก็ขวาน โอเค ของที่จำเป็นก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเคเอาไว้ต่อตัว ฮึบ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมรอเผาแร่ให้เสร็จก่อน รอ ท่านผู้ชมเล่น Minecraft กันไหมครับ ผมอยากรู้ว่าท่านผู้ชมมันเคยเล่น Minecraft กันไหม โอเคเสร็จแล้ว
เตือนคนใจบุญค่ะระวังพระโบกเป็นพระภิกษุเดินธุดงค์ปรีชาสัญญาณโจรสวนเกิดกับภาระขึ้นรถทีไรน้ำอาหารกับโดนพระ
เอาแร่เหล็กออกมาเผา มันเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าอะเนาะ โอเคเดี๋ยวตามไปตามหา Nether Fortress กัน ก็ผมก็จะเดินไปทางนี้นะ ไม่รู้จะเจอไหมท่านผู้ชม ห้ามโดนไฟเด็ดขาดโดนที่ตายแน่นอน เนี่ยท่านผู้ชมผมได้ต่อทางไปแล้วเนี่ย บอกเลยถ้าตกลงไปนี่มีแต่ตายกับตาย อุ้ยเฉียดฉิว Oh no
ลูกตาลอุมาพรค่ะ เราสองคนจะมาอยู่กับคุณผู้ชมใน2ช่องทางการรับชมนะคะหน้าจอทีวีค่ะกดช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะคะ
เดี๋ยว
โทรเข้ามาออนไลน์ติดตาม
ท่านผู้ชมเห็นอะไรลางๆตรงนั้นไหม
ข่าว Workpoint 23 ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
คือใครจะรับผิดชอบ
เห็นอะไรลางๆตรงนั้นไหมท่านผู้ชม เห็นจากตรงนั้นไหม อย่าบอกนะว่า
แบบนี้เกิดขึ้นติดกันพอเป็นข่าวเนี่ย
โอเคปุ่มไหนแล้ว
แล้วลักษณะของผมที่ร่วงไม่ใช่ว่าทยอยร่วงค่อยๆตามแต่ร่วงแบบเป็นหย่อมเป็นกระจุก
นี่ อย่าบอกนะว่านั่นมัน ไม่จริงใช่ไหมเดินมายังไม่ถึง1,000 บล็อกเลยนะ
เข้าไปเริ่มต้นข่าวแรกค่ะกรณีไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เดินมายังไม่ถึง1,000 บล็อกเลยนะ
9 เดือน
เจอแล้วเหรอเร็วเกินเร็วเลยปานนั้น
บ้าน บุกเข้ามาหาบอกมาเที่ยวจะมาหาลูกชายแต่ลูกชายคุณแม่ลูกชาย
โอ้โหไม่ถึง1,000 บล็อกทีนะเนี่ย
เที่ยวงานลอยกระทง
เร็วอะไรปานนั้นกูจะตกตายก่อน
ที่เข้าไปช่วยด้วย
โอเคไหนๆก็เจอแล้วก็ไปตามหา Nether Wart แล้วกันเนาะ เผื่อเจอ Nether Wart เดี๋ยวไปตามหา Nether Wart มีลาวาไว้เนี่ย โอเค ก็ไหนๆก็เจอแล้ว คือนี้ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมเซตฉากนะ คือเอาง่ายๆผมไม่ได้เซตฉาก โอเคท่านผู้ชมเรื่องเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือตอนนี้เราได้ต่อตัวมาถึงที่นี่แล้ว อุ้ยเฉียดตายไป
ถ้าเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมาเที่ยวบ้านเธอประจำ
ว้าว
ระยะหลังมาเนี่ยชอบมา
นี่นะเหรอ Nether Fortress
ที่เห็นในคลิป
MG ผมไม่อยากตายเลยท่านผู้ชม
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่มาช่วยกันจับไอ้ไข่ยังไม่หยุดเลย
เจอเห็ดนี้ละ
ส่งตัวไปโรง
เฮ้ยเห็ดนี้เอาไปทำซุปกับเห็ดหนูได้นี่นะ
คุณอรสาเจ้าของ
เฮ้ยเป็นเรื่องดีเอามาปลูกตรงนี้ได้ด้วย
เคยก่อเหตุฆ่าปาดคอผู้หญิงในหมู่บ้านเสียชีวิต เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ประมาณ 2-3 ปี พอรู้อย่างนี้เธอบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเร่งช่างให้สร้างรั้วบ้านรั้วประตูเต็นท์ส่งเร็วขึ้นแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยค่ะ
ว้าว
เพื่อนขึ้นมา
นี่ผมมาสำรวจหรอกนะ
พอขึ้นมาเขาก็
ผมแค่มาสำรวจเองครับ
เหมือนกับว่าเขาไม่ยอมออก
ผมไม่รู้จักที่นี่ครับผมแค่มาสำรวจครับ
เรียกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นมาเคลียร์ให้ เคลียร์แล้วหวยเคลียร์ไม่เสร็จแล้วค่ะ มาเจอกัน
โอ้เก็บนี้ไปด้วยกลับบ้านไปกิน
ไม่ต้องกลัวนะเวลาเขา
ว้าว เจอ Nether
ความรู้
เจอ spawn bed โอเค แต่ยังไม่เจอ Nether wart เลยนะ ก็ถือว่า ภารกิจไม่สำเร็จนะ ไม่เจอ Nether wart
เขาบอกว่าเขาเนี่ยพูดดีๆบอกให้ในไผ่กลับบ้านไปในไผ่เดินเข้ามาตบหน้าเขาเฉยเลยคือน้องก็ไม่ใช่เด็กเล็กนะ
โอ้ไม่เจอ Nether wart เนาะ
บอกว่าตั้งใจให้โต้ตอบกลับไป
เฮ้ยเฮ้ยหรือจะเจอ เฮ้ย เจอหีบ อะไรกันครับเนี่ย อู้จะดาบทอง เหล็กอ่านมา มีอะไรไหมโอเค ภารกิจสำเร็จนะครับท่านผู้ชม โอเค ภารกิจสำเร็จ เจอ Nether wart ภารกิจสำเร็จ ไม่น่าใช้ดาบทองขุดเลย
ฟ้องร้องไปแต่ไม่หรอกน้องเขาเป็นเด็กดี
ภารกิจสำเร็จนะท่านผู้ชม เจอ Nether wart เท่ากับภารกิจสำเร็จ โอเค ไหนๆว่าภารกิจก็สำเร็จแล้ว เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะครับ ผมขอบอกเลยครับ คนใดที่กดตามที่ผมบอก เฮ้ย คนใดที่กดตามที่ผมบอก คนคนนั้นจะโคตรสวย โคตรสวย โคตรหล่อเลยครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะ ขอให้สวยๆหล่อๆกันนะครับ คนที่กดนะครับ ขอให้สวยๆหล่อๆกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ ลาจากไปด้วยภาพการขุด Nether wart บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
คือคุณตองบอกว่าจะไปฟังพระสวดมนต์ที่วัดบ้านกอกแล้วก็เปิดไฟในบ้านไว้แต่ปิดประตูต่างล็อกกลอนด้านใน